สวัสดีครับวันนี้มาที่พระธาตุโฆสปัญโญนะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยเป็นอย่างดีนะครับ ก็เลยมาเที่ยวนะครับ ก็เวลาเปิดนะครับปกตินะครับ ก็เวลาที่ทาง เจดีย์โฆสปัญโญครับ นครพนมนะครับ วันราชการนะครับปกตินะครับ เปิดเที่ยงนะครับถึง 17นะครับ ก็วันหยุดราชการ นะครับ9โมงนะครับถึง 17นะครับ ครับตอนนี้ก็มาก็ รอเขานะครับมาเช้านิดนึง เพราะเราอยู่ไกลนะครับ จะมาดูว่าที่เขาทำสำเร็จแล้วเป็นยังไงมั่งนะครับ ครับขึ้นไปดูข้างบนกันครับ ครับเข้ามาถึงข้างในแล้วนะครับ ของพระธาตุโฆสปัญโญนะครับ ครับไปทางซ้ายมือก่อนนะครับ ทางซ้ายนี่ก็จะเป็น รูป หลวงปู่นะครับต่างๆ ยัง ใส่ถุงอยู่เลยยังไม่ได้แกะ ครับมาทางขวานะครับ ครับทางขึ้นก็จะอยู่ข้างหลังนะครับ มีลิฟต์ด้วยนะครับ โอ้มีฤาษี ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะ นี่ครับทางขึ้นนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ ก็มีลิฟต์ด้วยนะครับ ใครที่ ต้องการเดินหรือขึ้นลิฟต์นะครับ ตามชั้นนะครับ ครับนี่ชั้น3นะครับ ออกจากลิฟต์ก็นี่จะ ห้องนี้จะเป็น รูปภาพนะครับ ก็จะเป็นรูปภาพ วรรณคดี ต่างๆนะครับ ชั้นที่4นะครับ ก็จะเป็น ชั้นเกี่ยวกับประวัติต่างๆนะครับ ก็ คิดว่ายัง ไม่แล้วเสร็จนะครับเต็ม 100% นะครับ เพราะว่าบางส่วนก็ยังไม่ได้เปิดออกนะครับ ก็ยัง มีการ ปิด โครงสร้างไว้อยู่นะครับ ที่เห็นก็จะเป็นรูปภาพและก็ประวัติต่างๆนะครับ ชั้นที่5ชั้นสุดท้าย ครับสูงได้ใจ เนี่ยชั้นที่ 5 ไม่มีอะไรเลย ก็ ชั้นที่ 5 ก็ขึ้นดูดาดฟ้า
เนี่ยถ่ายรูปแบบเนี่ยกว้างสูง ถ่ายด้านนอก ความสูง
ครับบรรยากาศข้างนอกนะครับ ของพระธาตุโฆสปัญโญนะครับ ครับพื้นร้อนนิดนึงครับ ถ้ามาตอน เที่ยงๆนะครับ
หัวสกิปโทรศัพท์ไว้หรอก พักตรงนี้พักตรงร่มเนี่ย
ครับข้างนี้เป็นทางหลังพระธาตุนะครับ ที่เราขึ้นพระธาตุเสร็จนะครับ ออกมาจากข้างหลังนะครับ เดินออก ทางซ้ายขวานะครับ ห้องน้ำอยู่ ข้างหลังพระธาตุนะครับ ชายหญิงอยู่ตรงนี้นะครับ ใครที่มานะครับ ยังไม่ได้ขึ้นพระธาตุนะครับ ก็ อ้อมจากพญานาคฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นครับ มาห้องน้ำได้นะครับ ห้องน้ำอยู่ข้างหลังนะครับ ชายนะครับหญิงนะครับ ครับบรรยากาศข้างหลังนะครับ อากาศร้อนมากครับวันนี้